เพื่อนๆครับสถานการณ์ bitcoin ในช่วงนี้ค่อนข้างปั่นป่วนและก็ผันผวนเหลือเกินนะครับหลายวันที่ผ่านมาก็ร่วงยับกันต่อเนื่อง แต่จู่ก็ดีดตัวสวนขึ้นมาซะอย่างนั้น ทิศทางและมุมมองของ bitcoin หลังจากนี้ มีโอกาสที่จะเกิดเป็นเหตุการณ์ไหนได้บ้าง และจุดตัดสินจุดเดียวที่สำคัญของ bitcoin ว่าจะขึ้นหรือร่วงอย่างรุนแรง คือราคาไหนไปติดตามรับฟังพร้อมทั้งอัปเดตข้อมูลวันนี้ ลุย
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 8 เดือน 6 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะวันนี้ก็มาพูดคุยถึงทิศทางที่หลากหลายของ Bitcoin เลยกันนะครับก่อนอื่นนะผมก็ฝากเพื่อนๆมาเทรดที่ OKX นะครับจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรดที่สูงที่สุด พร้อมทั้งตอนนี้มีกิจกรรมการแข่งขันการเทรดเนาะเพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ OKX ของผมใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับเพื่อนๆยังไงผมขอแค่คนละไลค์เนาะคนละเมนต์ Subscribe ก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะใครที่ดูคลิปของผมอยู่แล้วทุกๆวันผมขอแค่นี้นะครับก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับเอาล่ะเรามาเริ่มกันที่มุมมองแรกกันก่อนนะครับเป็นมุมมองที่ผมได้แชร์ไปใน stream เมื่อวานนี้นะครับก็จะเป็นมุมมองที่เพื่อนๆมีการแบ่งปันมาใน Discord ของผมเนาะก็จะเป็นแท่งเทียนแซนด์วิชนะครับก็คือจะเป็นแดงเขียวแดง หลังจากนั้นมีโอกาสจะร่วงลงต่อเนาะก็จะเป็นแดงเขียวแดงนะครับแต่ว่าในส่วนของแท่งวันนี้นะครับหรือไอ้แท่งเมื่อวานนี้นะครับก็ปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็ยังไม่ได้เป็นการ confirm แท่งแซนด์วิชนั่นเองนะครับฉะนั้นเราก็ลุ้นในการ rebound ปรับตัวขึ้นต่อไปได้อีกอยู่นะครับมุมมองที่จะปรับตัวลงไปเลยนะครับเราปิดกั้นไปก่อนแล้วกันเรามองโอกาสที่จะขึ้นไว้ด้วยนะครับและก็ที่สำคัญผมได้บอกไปแล้วว่าถ้า Bitcoin จะปรับตัวเป็นขาขึ้นในภาพระยะสั้นได้ดียิ่งขึ้น ควรจะต้องปิดแท่งเทียนนะครับเหนือโซนประมาณ 27,340 หรือประมาณ 27,300 ครับตัวเลขกลมๆก็ได้นะก็คือเหนือโซนสีแดงๆตรงนี้นะครับเพื่อให้เป็นการเบรกโครงสร้างแนวโน้มขาลงจาก high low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  ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับมันเป็นบันไดเดินขาลงเนาะเขาต้องอะไรครับกลับขึ้นมายืนแบบนี้ให้ได้ก่อน sideway พักตัวทะลุแนวต้านสำคัญออกไปให้ได้ก่อนนะครับผมถึงจะมองว่า Bitcoin จะเปลี่ยนมุมมองจาก sideway ใน channel ขาลงเนี่ยเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะครับเบรกทะลุเหนือแท่งเทียนปิดเต็มเต็มแท่งให้ได้นะครับผมจะมองว่า Bitcoin มีโอกาสที่จะเปลี่ยนโครงสร้างจากขาลงเป็นขาขึ้น ไม่อย่างนั้นแล้วก็เรายังคงต้องเจอตามเป้าต่างๆเนาะตามเป้าของ Triangle ระยะสั้นตรงนี้นะครับถึงแม้จะเป็นการเสียโครงสร้างแล้วก็ตามนะอาจจะเป็นเรา run trend เนี่ยครับตาม trend line ในภาพระยะสั้นไปนะครับถ้าขึ้นมาไม่ผ่านเขาก็เพียงแค่เด้งลงต่อ ขึ้นมาผ่านก็เพียงแค่เด้งลงต่อนะครับจุดที่มีนัยสำคัญสำหรับผมจริงๆ ผมจะแอบมองเป็นช่วงประมาณ 25,000ถ้วนๆหรือเอาง่ายๆครับเกิด lower low เกิดขึ้นก่อน ซึ่งลองวัดฟิโบนัชชีจากจุดล่างสุดเลยครับขึ้นมา high สูงสุดตรงนี้นะครับจุดที่มีนัยสำคัญจะเป็นช่วงประมาณ 23,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับจะเป็นจุดที่เป็นเป้าของ Head and Shoulder พอดีนะครับเพื่อนๆตรงกันเป๊ะที่ 0.5 รวมถึง 0.618 เนี่ยจะเป็นจุดที่ Bitcoin ลงมาปิด gap พอดี ทีนี้พอผมวัด Fibo จากจุดที่เป็น low ใหม่นะครับวัดขึ้นไป จะเห็นได้ว่าจุดที่มีนัยสำคัญจริงๆของ Bitcoin นะครับใกล้เคียงกับช่วงประมาณ 25,300 และใกล้เคียงกับช่วงอะไรครับ เป้าสามเหลี่ยมที่ 2 หรือ trend line ที่ยก low เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามีการยก low มา low นี้นะครับ และถ้าเด้งไปที่ช่วงประมาณ 25,000 จะยังเป็นการยก low อยู่ และซึ่งเป็นจุดที่ตรงสอดคล้องกับฟิโบนัชชีที่มีนัยสำคัญด้วยนั่นเอง ผมก็เลยมองว่าถ้าผมจะรอนะครับ กรณีที่ถ้าเขาร่วงมานะ จุดนี้เนี่ยน่าสนใจถ้าเกิดสัญญาณในการกลับตัวเนี่ยผมอาจจะกดเข้าเทรด หรือกรณีที่ 2 ครับ ผมคงจะไม่ได้เข้าเทรดตอนนี้ ผมคงจะต้องรอให้เขาเนี่ยเบรกทะลุเหนือเนื้อเทียนเดิมนะครับที่ปิดไม่ผ่านเนี่ย ผมคงจะรอกรณีนั้นนะครับ ก็จะเป็นกรณีที่ 2 ผมค่อยจะกดเข้าเทรดฝั่งขาขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกรณีประมาณนี้ก่อนอื่นครับเพื่อนๆแผนการเทรดของผมเนี่ยจะอัปเดตให้เฉพาะสมาชิกที่กดสมัครหน้าช่อง YouTube เพียงแค่เดือนละ 300 บาทเนาะเพื่อนๆกดสมัครได้เลย ใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android นะครับมุมมองของผม ผมจะแชร์ไว้ใน Discord แล้วก็ในชุมชนของช่อง YouTube นะครับ แล้วก็จะมี Discord ฟรีที่เพื่อนๆสามารถเข้าร่วมได้ ผมก็มีแชร์มุมมองเพื่อนๆก็มีแชร์นู่นนั่นนี่ ไว้ใน Discord เหมือนกันนะครับ เข้าร่วมได้ฟรีนะ โอเค ก็จะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยจริงๆมันเทรดยากนะครับ หลายๆเหรียญเลยแหละ ผมก็มีแผนเกี่ยวกับการวางบอทนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ ซึ่งผมก็เปิดเองอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เพิ่งมีการเปิดไปอยู่ที่ประมาณ 5 ตัวเลยทีเดียวนะครับ ที่ผมเปิดบอทอยู่ตอนนี้ ไว้ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ตัวที่ปรับตัวได้ดีนะครับ หรือ performance ดี ก็จะเป็นในส่วนของเปเป้นะที่ผมได้เปิดไว้นะครับก็มีการบวกมาประมาณ 30%นะครับ ก็จะมีเหรียญที่ติดลบอยู่บ้างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Tron นะครับ แล้วก็ Luna นั่นเองนะ ก็รอลุ้นกันต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ตอนนี้ยังโอเคอยู่นะครับ ในภาพรวมนะ เพื่อนๆใครที่อยากจะลองเปิดบอทนะ หรือไม่รู้จะวางโซนบอทยังไง ก็สามารถมาเข้าร่วมนะครับ พูดคุยกันใน Discord ได้เนาะ โอเคครับ เรามาดูมุมมองอื่นกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นมุมมองที่เขาได้มองว่า Bitcoin มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นไปต่อ แต่สุดท้ายการปรับตัวรอบนี้เนี่ยจะกลายเป็นการ confirm ให้ Head and Shoulder เนาะ หลุดช่วง neckline ขึ้นมา retest และลงต่อยับยับอันนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะ ลงถึงหลักหมื่นดอลเลยทีเดียว และกรณีที่2ครับก็คือเด้งไปช่วง 40,000 50,000 แหละ แต่เป็นการย่อพักตัวนะครับที่ประมาณช่วง 26,000 27,000 นะครับเพื่อที่จะเด้งขึ้นต่อไปถึงหลายหมื่นเลยทีเดียวประมาณ 58,000 60,000 เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเขาได้แอบมองว่าอาจจะเป็นกรณีนี้นะครับ เนื่องจากมุมมองนี้เนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องกับ DXY ในที่ชนบริเวณช่วงแนวต้านสำคัญนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ทราบเหมือนกันนะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณาเพิ่มเติมกันดูแล้วกันครับ ซึ่งเรามาพูดถึงในภาพระยะสั้นกันดูบ้างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสภาพคล่องเองยังคงมีอยู่ที่โซนประมาณ 25,500 ดอลลาร์หรือช่วง low เดิมนะครับ ยังต้องคอยระมัดระวังเอาไว้อยู่ โอเคก็เป็นไปได้ ตรงนั้นเนี่ยจะยังเป็นจุดรับสำคัญของ Pi Cycle Bottom อยู่ ถ้ายังไม่ได้ปิดหลุดแบบเต็มๆแท่งนะครับ ถ้ายังไม่ได้ปิดแบบเต็มๆแท่ง ต่ำกว่า 25,600 ยังพอลุ้นกาวที่จะปรับตัวเป็นขาขึ้นได้อยู่นะครับจาก trend line แนวต้านสำคัญตรงนี้เนาะ ลุ้นได้อยู่แต่ต้องรอเขาเบรกนะครับแต่ถ้าปิดต่ำกว่า 25,600 25,700 เมื่อไหร่ โอกาสที่เราจะร่วงลงไปหาจุดกึ่งกลางนะครับของในส่วนของ volume profile ที่ 23,000 ก็ยังคงมีนะครับจะเป็นจุดที่ confirm target ของ Head and Shoulder ด้วย รวมถึงจุดที่น่าเป็นห่วงอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือจุดที่ลงมายังขอบล่างสุดของ Pi Cycle Bottom ซึ่งจะเห็นได้จากอดีตนะครับถ้าเขาปิดหลุดเขามีโอกาสที่ลงมาจุดกึ่งกลาง ถ้าเขาปิดหลุดเขามีโอกาสที่จะลงมาขอบล่างสุด ราคาที่เพื่อนๆจะต้องโฟกัสจุดสำคัญมากๆ นั่นก็คือช่วงประมาณนะครับ แท่งเทียนของ Time Frame Daily ที่ไม่ควรปิดเต็มๆแท่งต่ำกว่าเนื้อเทียนเดิมนะครับประมาณ 25,700 25,600 โดยประมาณ ส่วนกรณีถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการนับ wave นะซึ่งผมไม่ได้นับ wave เชี่ยวชาญอะไรมากมายนะครับเขาจะมองว่ามีโอกาสอยู่แหละที่ราคา bitcoin จะปรับตัวขึ้นไปประมาณ 27,700 แต่จะยังไม่ได้เบรกผ่านอะไรครับแนวต้านสำคัญของ Channel ขาลงนะครับอันนี้เป็นการขึ้นเพื่อลงต่ออยู่ Target จะอยู่ที่ประมาณ 24,000 โดยประมาณนะครับ มุมมองที่ลงมา 24,000 เนี่ยก็จริงๆก็จะตรงกับเป้าที่ผมได้รออยู่เหมือนกันนะก็จะเห็นว่าช่วงปัจจุบันของเราเนี่ยนะครับยังคงยืนเหนือเส้น MA 200 ใน Time Frame Week อยู่เนาะถ้าไม่ได้ปิดหลุดแล้วก็พอที่จะก้าวเป็นขาขึ้นได้อยู่ แต่ถ้าปิดหลุดนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าอดีตเนี่ยมันก็ร่วงต่ออย่างต่อเนื่อง ซึ่งอีกมุมมองหนึ่งในการนับ wave เหมือนกันครับก็เป็นการขึ้น 1 ลง 2 แต่การลง 2 รอบนี้เนี่ยอาจจะลงได้ถึงประมาณ 22,000นะครับหรือประมาณ 20,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะเป็นช่วงในการที่ลงมาปิด gap นั่นเองครับเพื่อที่จะขึ้นต่อได้อยู่เหมือนกัน ก็หลากหลายมุมมองนะครับในช่วงนี้สำหรับ Bitcoin เพื่อนๆมองเป็นมุมมองไหนกันบ้าง สามารถแชร์ไว้ได้ทีนี้มาสรุปการสุดท้ายก็คือว่าผมจะรอเข้าเทรดก็ต่อเมื่อลงมา range ช่วง trend line ขาขึ้นนะครับประมาณ 24,000 25,000 จะเป็นเป้ากรอบนี้เลย หรือถ้าตรงนี้นะครับไม่ได้เกิดสัญญาณในการกลับตัวผมก็แค่รอโซนถัดไปจากเป้าของอะไรครับ Head and Shoulder จาก Volume Profile จาก MACD 3 Day 5 Day และ MACD ใน Time Frame Week นะครับเพื่อนๆเพิ่งจะ cross กันเกิดขึ้นด้วย ฉะนั้นแล้วผมจะยังมองโอกาสเพื่อเอาไว้ก่อนว่าถ้า Bitcoin ลงมาเราค่อยโฟกัสกันอีกทีนึง หรือกรณีถัดไปครับเพื่อนๆกรณีในการ break neckline ออกไปหรือ trend line แนวโน้มขาลงออกไป อันนี้ผมก็ค่อยไปกดเข้าเทรด ฉะนั้นผมแบ่งเป็น 2 กรณีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองไงกันบ้าง มองว่า Bitcoin จะร่วงลงไปต่อ หรือว่าจะ break ผ่าน neckline ออกไปเลย ก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปกันหน่อยเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กลับมากับผม และเจอกันใหม่ สวัสดีครับ